เอาแล้วผมขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม โอเค วันนี้อยู่กับเกม V4 เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการคราฟยา นะผมก็คือผลิตยาเองใช้เองนะครับผมชีวิตดีๆบอกเลยครับผมว่าประหยัดเงินไปได้เยอะมาก นี่ผมโอเคก็จะมาบอกวิธีทำนะครับผมแต่อันดับแรกนะผมผมจะไปสุ่มของก่อน เราจะไปสุ่มของก่อนเลยนะครับผม โอเคอันดับแรกครับเราจะไปสุ่มตรงที่ของส่วนในอืม แรกบ้านแรก เพราะผมไปฟาร์มเก็บมาเยอะแล้ว ผมไม่ได้สุ่มบางที ผมจะมาสุ่มพร้อมกับท่านผู้ชม ผมก็จะสุ่มไปที่อาวุธเลยนะครับผมนะหันห้าไปเลยครับผมนะสุ่มไปเลยนะครับทุกคนไม่ต้องรีรอไป อุ้ยได้มาแล้ว ผมตกใจหมดอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอสุ่มทีเดียวดีกว่านะครับผมแล้วก็ผมจะเอาส่วนในสองของเอ่อ สร้อยคอโอเคอันนี้นะครับ มีอะไรอีกไหมมีอะไรซื้ออีกไหม ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีแล้วนะอันนี้ผมรอเปิดทีเดียวห้าพันเลยนะผมนะ เผื่อมีโอกาสฟุกได้โอเคครับก็น่าจะมีอะไรแล้วมาครับ เรามาดูกันเถอะว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง ไป เปิดนี่ก่อนแล้วกันสร้อยคอ รู้เรื่อง สวย ไม่ได้ให้กูลุ้นอะไรเลย <laughs> ครับผมว่า ผมฟังไม่ได้แล้วป่ะ โอ้โหทุกคน อย่าไปซื้อมาดีค่ะครับ เออทุกคน อย่าไปซื้อมาเด็ดขาดเลยครับไม่คุ้มเลย ผมว่าผมไป drop เอาดีกว่านะดูจากทรงละเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอะผมบอกเลย เกลือโคตรจะเกลือบอกเลยโคตรจะเกลือ โอเค เราก็เข้าไปสู่ถึงเนื้อหาในการคราฟยากันนะครับว่าเราจะคราฟยังไงทำยังไงครับผมนะอันดับแรกเรากดไปที่มือขวาบนก่อนนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ที่กดที่การผลิตครับผม อ่ะยังไงต่อก็คือทางซ้ายเก็บรวบรวมทางขวาคือสร้าง ก็คือมันอยู่ในหมวดหมู่ที่แปรธาตุนะครับผม หลายๆคนอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับผมว่าผมก็ไม่ได้สนใจเหมือนกันในช่วงแรกแต่พอมาเออว่ะมันต้องการยงการยาเพราะว่ามีรุ่นพี่ในกิลด์ของ Hero ที เอช บอกมาอีกแล้ว ผมก็ลองดูทำลองดูเออว่ามันก็เอาเรื่องเลยครับประหยัดตังค์เยอะมาก โอเคครับอันดับแรกคือเราต้องมีวัตถุดิบแปรธาตุก่อนครับถ้าเราไม่มีวัตถุดิบเราจะไม่สามารถคราฟได้หรือว่าเลื่อนเวลได้ ตอนนี้ เอ่อนักแปรธาตุผมอยู่ที่ผู้ชำนาญขั้นที่สี่ นะผมก็คือผมอยู่ระดับสี่แล้วตอนนี้ของ ของการคราฟของก็คืออยู่ที่ potion นะครับผมว่ามันต้องการระดับไหน ระดับแรกนี่คือระดับผู้ฝึกหัดนะผมแล้วก็ระดับ พี พี ต่ำนี่คือระดับมือสมัครเล่น potion ระดับกลางต้องเป็นผู้ชำนาญตอนนี้ผมเป็นผู้ชำนาญขั้นที่สี่อันนี้ขั้นที่หนึ่งก็คือผมผ่านมาแล้วนะครับผมโอเคส่วนของยงของยานะครับวัตถุดิบแปรครับผมก็คือหาง่ายๆมากนะครับผมเราแค่กดไป ช่วงแรกมันจะให้หาพวกมันจะคราฟได้แค่ นะครับผมสมุนไพรระดับต่ำเท่านั้นเองมันคือจะคราฟได้แค่อย่างเดียว ครับผมแล้วก็ไปหาวัตถุดิบมากดไปที่ตรงวัตถุดิบวัตถุดิบสร้างแล้วก็กดตำแหน่ง มันก็จะมีบอกในแมปนะผมนะก็สองที่เนาะถ้าผมไม่จำผิดนะ อ่ะ อันนี้ก็มีดอกอีเพล่านี่ก็มีเหมือนอันนี้ก็มีเหมือนกันไม่ใช่มีดีกว่านั่นแหละมีสองที่ครับเออมีบ้าน น้ำตกฮาโร่ กับหัวมุมนะครับผมกดไปกดส่งสหายไปนะครับผมให้ไปหาของ นะครับผม ก็ให้หามาเยอะเลยนะครับผมนะเพราะว่าจะได้เวลเราจะได้สูงๆด้วยนะครับแต่ว่าผมแนะนำเอ่ออันแรกหามาไม่ต้องเยอะมากครับผมดอกพีล่าสัก ประมาณสักห้าร้อยดอกหกร้อยดอกก็ได้นะครับประมาณนี้นะแต่ไม่แน่ใจก็เผื่อไว้ก็ได้เผื่อไว้เจ็ดร้อยดอกก็ได้ เวลาขั้นต่อไปครับมันจะสามารถคราฟของเอ่อสมุนไพรระดับยาระดับต่ำได้คือมันจะปลดล็อกสมุนไพรยาระดับต่ำให้เรานะครับผมให้คราฟต่อไปก็เก็บอันนี้มาสักห้าร้อยชิ้นหกร้อยชิ้นแล้วก็เก็บอันนี้มาเยอะเลยครับผมไอเนี่ยสมุนไพรยาระดับต่ำเพื่อจะไปคราฟต่อนี้ครับผมนะครับก็คือ อันนี้มันได้สิบ อี พี สิบใช่ไหมครับพวกนี้ห้าพวกนี้สิบแต่ว่าเราผลิตมาปุ๊บ ก็คือชิ้นส่วนที่วัตถุดิบสร้าง มันจะได้ผลิตตรงนี้ต่อก็คือว่าเนี่ยพวกนี้ได้เวลห้าสิบผมได้อันนี้เวลเจ็ดสิบห้าผม อี พี มันเยอะนะครับผมเวลาคราฟยา อี พี ได้เยอะ นะครับผม โอเคก็คือผมปลดล็อกมาถึง potion ระดับกลางแล้วนะครับผมก็คือหาชิ้นส่วนได้เยอะเลยผมจำได้ว่าชิ้นส่วนของสมุนไพรยาตอนนี้ผมก็หามาเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะเลื่อนเป็นผู้ชำนาญขั้นที่หนึ่ง ผมก็หามาเยอะเลยนะครับผมโอเค เวลาครับคงครับของก็เราก็ไป ตามที่ เอ่อของนี้บอกไว้ครับผม ตำแหน่งครับ master นักสร้างกดไปเลยครับผมเดี๋ยวมันเดินไปหาเองครับ เนี่ยตอนนี้ผมเดินมานี่นี่ อันนี้คือเดินมาครับมันอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยจูดนี่ครับจูดตรงนี้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะ เราก็กดไป แล้วก็สร้างเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมสร้างเสร็จนะครับนะเอออันนี้ผมสมุนไพรยาระดับทั่วไปนี่คือมันไม่ได้ craft พวก potion นะครับแต่มันจะไป craft potion ใช้งาน นะผมก็คือมันเอามา craft เพิ่ม potion ความเร็วโจมตี ก็คือเพิ่มสิบความเร็วโจมตีถือว่าดีมากอันนี้ก็ถือว่าดีมากผมไม่แน่ใจว่ามันตัดกันหรือเปล่านะกับ potion เอ้กับอาหารเพิ่มความเร็วแต่นี้ได้สามนาทีนะผมก็ผม craft ไปแล้วนิดหนึ่งแต่ผมต้องหาวัตถุดิบอีกอันหนึ่งคือเอ้ถงนะครับ ผลไม้สองแสนผมไม่มีอันนี้นะผมโอเค เมื่อเราปลดล็อกเสร็จแล้วก็มา craft กันเลยครับผมนะ craft ไปผมเอาสัก ห้าเอาห้ากันแล้วกัน ถ้าเราเออ craft สิบนะผมนะ ซื้อถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืมมันชิ้นละร้อยห้าสิบใช่ปะ ร้อยห้าสิบ นะผมนะ ร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อย นะครับ ก็จะเป็นหมื่นห้าผมแต่ว่าอันนี้คือยี่สิบชิ้นใช่ไหมผมเออห้าชิ้นก็ได้ หนึ่งร้อยครับผม เอ้ยคราฟห้าครับที่ติดสร้างห้าอันก็ได้หนึ่งร้อยสิบอันก็ได้สองร้อยคืออันนี้คือสองร้อยนะครับสองร้อยถ้าคูณร้อยห้าสิบเท่าไหร่ถ้าซื้อเอา ถ้าสองร้อยคูณร้อยห้าสิบก็คือราคามันอยู่ที่ สามหมื่นนะครับยาในของร้านนะแต่ว่าถ้าเราคราฟนี่เนี่ยเราแค่หมื่นแปดเองอะ เออหมื่นแปด เราประหยัดตังค์ไปได้หนึ่งหมื่นสองพันเลยนะครับผม ก็คือถือว่าประหยัดตังค์ไปได้เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับการที่ซื้ออยู่ในนี้นะ คือประหยัดตังค์ไปตั้งหมื่นสองเลยนะครับผม ก็คือแบบว่า มันทำให้เราแบบว่า ประหยัดตังค์มากๆเลยนะครับ โอเคก็ค้าไป ยี่สิบ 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 ได้มาสองร้อยชิ้นเรียบร้อย ได้เวลด้วยนะครับ เวลร้อยสิบตอนนี้นะ ก็คือถือว่ามาได้เยอะมากๆครับ แถมเรายังไม่ต้องเสียตังค์มากด้วยนะครับ ประหยัดตังค์อีกด้วยนะครับผม แถมยังได้พวก ซี พี ของความสำเร็จของชีวิต ด้วยนะครับผมนะ เวลาสร้างให้อะไรต่างๆนะผมก็นะสำหรับในการคราฟยาก็น่าจะมีเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็มาบอกเทคนิคสำหรับคนที่บางคนอาจจะมองข้ามนะผมอ๋อโอเค อันนี้อีกหนึ่งผมขอบอกเทคนิคหนึ่งคือว่า เราจะอยากได้พวกเคสใช่ไหมครับผมของชีวิตนะครับ มันให้รวบรวมสมุนไพรตัดไม้ทำเหมืองพวกนี้นะครับ ก็คือเราต้องบอดไว้ก็คือไปกดรูปขวานขวามือนี่ครับ เนี่ย ก็คือเราไปหาพื้นที่ต่างๆ สมมติว่าเราอยากตัดไม้ใช่ไหม อ่ะไปดูว่าพื้นที่ไหนตัดไม้บ้าง อันนี้มันเป็นพวกแร่ก็คือเป็นพวกขุดเหมืองแน่ๆครับผมไม่ต้องไม่ต้องสงสัย ตัดไม้นี่ก็นี่ครับอยู่ข้างบนนี้ฮะก็คือต้นไม้สองแสนเราก็กดไปที่เก็บอัตโนมัติ แล้วก็ให้เขาไปเก็บเองทั้งคืนเลยก็ได้นะครับผมมันก็จะได้ค่าของตัดไม้มาด้วยเหมือนกัน นะผมก็ก็คือเป็นวิธีการบอท โดยที่เราไม่ต้องไปตีใคร นะครับผมแถมยังได้พวก ซี พี เพิ่มมาอีก ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมก็กดบอททั้งคืนเลยนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอะไรก็ชิ้นส่วนชิ้นส่วนก็ไปหามามาคราฟเอานะครับผมวัตถุดิบนะ โอเค ถ้าคลิปนี้นะครับผม มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ผมก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีนี้ผมบ๊ายบาย